ต้องจบเกมนี้ให้ได้แม้ว่ามันจะไม่มีสิ้นจุดจบการทำงานอวกาศนี้ก็ตาม
อ้าวไอ้น้องพี่เกิดแล้ว คนตามห้าเองอะ
ใช่จริงๆด้วยมันก็จะน่าตื่นเต้นมากขึ้นกับดาวที่มีเฮ้ยมีดาวติดสตอมมึงจะไปป่ะ
ไป
ไปดิ
ตายนะ
<laughs>
แต่ปกติผมยังโดดตกตายเลยอ่ะ
เดี๋ยวพี่จะเอาไอ้นี่มาละเดี๋ยวพี่จะเอาเครื่องไอ้นี่มา teleporter เดี๋ยวรอเก็บตังค์ก่อนมันสามารถ โยกมึงจากข้างในเข้ามาได้ไงดีดีดีไอ้เนี่ย
ชื่อ ดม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 
เฮ้ยฟ้าผ่าฟ้าผ่าฟ้าผ่าไม่มีอะไร
นี่อะไรวะ
เหี้ยเราตกใจหมด
ฟ้าผ่า โอ้โห
เอ้าอะไรวะ
กูไม่มีคนตายไว้เหี้ย
โอ้ยโอ้ย
มันมีโอกาสผ่าโดนเราเปล่าวะ
มีอย่าไปใกล้มันนะ
มีเว้ย เอ้าไอ้เหี้ย
มันต้องเดือดมากกันแน่ คือน้ำไม่น่า โห โห มันเดือดมันเดือดมันเดือดผมชอบมากเสียงฝนนะ ผมไม่ชอบหนักขนาดนี้
ผมแค่ว่ายานเราแข็งแกร่งเว้ย
อุ้ยในห้องในนั้นมีของเยอะมากเซฟ
<chuckles> มันย้ายของได้แล้วเหรอพี่
มันได้ตั้งนานแล้วแต่เราเพิ่งทำเป็น
อ้าวเหรอ ย้ายไง
กด B เนี่ยเราทำอย่างเงี้ยทีนี้มอนก็จะมาฆ่าเราไม่ได้แล้ว
อ๋อ อุ๊ย <chuckles>
ระวัง
ว้า <chuckles> ไปแล้ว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  ไอ้เหี้ย <laughs>
เดี๋ยวไปเปิดของขวัญก่อน โอเค
คนมันเลยตะยูเลยวะ
<laughs>
<laughs>
ไอ้เรื่องฟ้าผ่าตายเว้ยเหี้ย
เอ้าไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยหมาไม่งวิ่งมาพอดีอะผมเกือบเว้ย
เออขยับไม่ได้ไอ้นั่นฟ้าผ่าตาย
ดูก่อน ดาวตอนนี้ดาวจมน้ำอันนี้แมชก็จมน้ำ
เอามียูเรนัสไหม
มีดาวแรกอะฝนตกเล็กน้อยจะไปไหม ไอ้รีโมทนี่กูว่าต้องขายอะไรรอบหน้ากูว่าต้องขายรีโมทแล้วแม่งกระพริบจะกระพริบอยู่เนี่ย
ชิว
ไอ้รอบหน้าผมเป็นคนรายงานบ้างดีกว่า
เอาดิ ได้ เอาให้เซียนนะ
ไฟเสร็จอยู่บนท่อ
มีของ16ชิ้นราคา 1,157 เหลือของอีก6ชิ้นราคา 1,157 เว้ย
อ๋อ1,100เลยเหรอ
เออ
แสดงว่าต้องเป็นของใหญ่
น้ำเริ่มขึ้นแล้ว
ตอนนี้สองคนนั้นไปไหนแล้ววะ
ครับ
กำลังเดินกลับมาไหม
หา
ว่าไงวัยรุ่น ว่าไงวัยรุ่นเป็นไงมั่ง
R2 กับ Z3
อุ้ย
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 วัยรุ่นที่ยานตายกันเลย
แต่น้ำมันเริ่มสูงขึ้นแล้วว่ะ
R2 at Z3
ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ R2 กับอะไรนะ
กับ
ไอเล่
Z3
เล่พี่ขอยืมคอมหน่อย บังไอ้เหี้ย
เฮียน้ำจะท่วมมิดหัวกูอยู่ได้น้อง
สวัสดีครับม้ากลับบ้านแล้วอยู่
ของตายแล้ววัยรุ่น
บอกถอยไอ้เฮียน้ำจะท่วมแล้ว
โอเคเว้ย ต้องถอยละน้ำขึ้นเยอะละไอ้เซฟ
โอเคครับ
เฮ้ยเจ๊แม่งจะมิดหัวแล้ว
ไอ้เฮียคอแล้ว
มีคอแล้วเซฟรีบกลับมาเลย
มือกับ
ดื่มด่ำบรรยากาศหน่อยสิ
น้ำมิดคอ
ให้บรรยากาศ
เปิดประตูหน่อย
<laughs>
I'm back.
ครึ่งเอว
I'm alive.
ขึ้นเลยไหมหรือจะพอแค่นี้
ขึ้นเลย
ขึ้นเลย
เดี๋ยวก้มหัว
น้ำท่วมไหมเฮีย พารานอยคืออะไรวะ
กังวลขี้กังวล
The most กูคิดกังวลยังไงวะไอ้เฮีย
<laughs>
ให้บรรยากาศมันอยู่แล้วได้ไร
พูดอะไรนะเมื่อกี้
เอ้ยพี่เดี๋ยวไอ้คำสั่งปิดปืนมีคำสั่งอะไรบ้างนะ
มา เพื่อเปลี่ยนคนดูไปเรื่อยๆ
ทำไงบ้างนะ
ซัก อุ้ย
โอ้ย
เฮ้ย
มาถึงกับฟ้าผ่าเลย
ขอให้สนุกกับการเที่ยว
ทางไปอยู่ไหนวะลืม
ว้าว
นี่คือแมว
ว้าว
จัดมาเซฟ
ได้
จัดมาเลย
ตรงไปมีของพี่ พี่ระวังหลัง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 มาเร็ว ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
อุ๊ยอุ๊ยพี่บูมตัน
เจอดอกไม้แมนทุกคน
พี่เห็นป่าวว่าเป็นตัวอะไร
ดอกไม้แมน
ตรงไปตรงไปพี่
มันไปแล้วเนาะ
ใช่ไปแล้วไปแล้วยังไม่เจอเลย
โลเล่
อยู่ไหนกัน
อยู่นี่อยู่นี่นี่
พี่ดอกไม้แมน
พี่ถ้าพี่มันโดดไปมันโดดไปหาย พี่เอนี่ตายแล้ว
โอเคกูรู้ละ
โดดข้ามแล้วซ้ายซ้ายแล้วตรงไปเจอของ
ฮะกูว่ากูรู้ว่านี่คือศพที่ของใครตกไว้ นี่คือที่ที่ของไอเล่ตกไว้
โอเคเริ่มทำงานอีกรอบแล้วนะมันเริ่มมาปรากฏในแมปแล้ว
ไอทางออกอยู่ไหนนะ
ยังไม่เข้าใกล้พี่ ออกไปออกเลยแต่พี่บูมสองมัน
ไงบูมไอ้บูมข้างบนตรงไปแล้วก็เลี้ยวขวาตอนยาวๆมีของอยู่
ได้เลยไหม
อ้อมดีกว่า ว่าไงไว้เจียว
พี่บูมสองได้ของ
พี่เจอตัวอื่นพี่สู้ได้หมดเลยเว้ยเป็นแมงมุมหรืออะไรพี่สู้ได้หมดเลยยกเว้นในตัวเฮียเนี่ย
พี่บูมเข้าไปข้างในเรา ตอนนี้พี่บูมสองกลับเขากลับเข้ามา
โอเคเว้ย
พี่บูมตอนนี้มีมอนปรากฏ2ตัวในแมปพี่เดี๋ยวผมบอก โอเคไม่มีตัวอะไรคนไหนเนี่ยพี่
มันมีของข้างในอีก ไม่รู้มันกูลอยบูมก่อนแล้ว5 โมงแล้วด้วย
พี่บูมสองเขาไม่ได้ไปไหนเขาอยู่ผม
มึงบอกไอ้บูมกลับมาหน้าตรงนี้ก่อนมีของชิ้นหนึ่ง
พี่บูมสองเขากำลังไป
คือตอนนี้พี่พยายามแบบไปที่ถึงวันกลางๆอ่ะช่วง700 700 800ให้มันถึงเร็วที่สุดที่จะเป็นไปได้
เยี่ยมเลย พี่บูมสองกำลังกลับมา
เดี๋ยวไป
คือ ไอ้แค่อยู่ตรงโซเวเล่วะ
ให้มันอยู่ตรงนั้นต่อไปไหม เฮ้ย มึงมากูตีน
โว้วโว้วโว้ว
เฮ้ยนอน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 ดักนอนดัก
ขึ้นเลยขึ้นเลย
นอนเลยตัวใหญ่วะ
เฮ้ยโกกาโกล่า
ไอ้เล่ตายเหรอ
ใช่โดนดอกไม้ลากไปกิน
<laughs> ดูดอกไม้ลากไปแดกไอ้เหี้ย
ไป
โอเค
เราต้องขายได้เท่าไหร่นะ
โคตรเหี้ยเลยเว้ย มัน warp จากไอ้ตรงที่กระโดดอะแบบมันเป็นร่องใช่ไหมมันต้องกระโดดมาใช่ไหมง warp มาเลยเว้ย ของผมอะ
เราขาย246แต่ว่าเราจะขายให้ได้400นะเราจะเอาเงิน OT เว้ยมันจะได้บวกเพิ่ม เต็มที่
ใช่ใช่
กูตกใจนึกว่ามีหนอน
ผมดูราคาไม่ได้ว่ะพอมาตรงนี้ คนจัดการเลย
พี่ดูเองพี่ดูเอง161
ไปแบบกะ
385อีกนิดนึง น่าจะป้ายหยุดนี่แหละ
เอ้ยไม่ไปหยุดไอ้เหี้ยยานะ
เดี๋ยวสั่งโชเวลให้
อะไรอะ
435
อ้า
เอาแล้วเอาแล้ว
ผมเองเว้ย
ได้กดดิพี่กดไม่ได้
มันอ้าแล้วมันอ้าแล้วลบลบลบ เราก็ต้องไปยอกหยอกมันทีหนึ่งเว้ย เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ย
เดี๋ยว
แล้วก็สั่งของเลยเดี๋ยวพี่สั่ง shovel flashlight เพิ่ม
เราสั่งมันมีใช่ไหมลัมโบกินี่อ่ะ
<laughs> สั่งมาทำเหี้ยอะไรเลยเราเฮ้ยเดี๋ยว
โอ้ยโอ้ยจะตายเลย
จะขายของเพิ่มเลยไหมกูตอนขายของหมดเราจะได้ไปดาวไอ้ไททันกัน
เฮ้ย
ไปดิ
อ่าขายขาย
เอาถ้างั้นก็ขายหมดเลยขายหมดเลยจะได้มีตังค์
แล้วถ้าของในดาวนั้นมันชิ้นละบาทอ่ะ
ไม่ของนั้นจะการันตีของโหดแน่นอนเลย
เฮ้ย
ลองกดดิ
อย่าเพิ่งเอาอีก
พี่บุ๋มถ้าเกิดเราไปไททันเราลงไปกันหมดเลยไหมพี่หรือว่าไงดี
เดี๋ยว
ไม่คนหนึ่งต้องดูไอ้ที่เนี่ยต้องใช้แล้วเราจะซื้อ teleport ด้วยเครื่อง teleport มันต้องใช้เหมือนกัน
ตังค์เราพอ
พอ
ว้ามาแค่ครึ่งตัวไอ้เหี้ยสื่อ
<laughs> ไอ้ตีกูทำเหี้ย
เฮ้ยโคตรเหี้ยนี่มันแรปอ่ะ
<laughs>
งั้นเดี๋ยวเราขึ้นยานก่อน แล้วเดี๋ยวไปเอาค่า OT แล้วก็ หลังจากนั้นเราก็จะมีเงินไปดาวโหดกันแล้ว
เดี๋ยวผมจะให้พี่บูมแบบเป็นตากล้องไปเจอครั้งแรกก่อนแล้วเดี๋ยวผมเป็นคนเจอครั้งถัดไป
เจอครั้งแรก
เราจะได้เงิน OT ไป 129
อุ้ย
เชี่ย
รอบหน้า300กว่าแต่ตอนนี้เรามีเงินในตัวเท่าไหร่เดี๋ยวกูดูให้ 1,181
โอ้โห
แต่เราจะซื้อเครื่อง teleport ก่อน teleporter อยู่ไหน
พิมพ์ดีๆนะพี่ สั่ง teleport ได้ telephone
เหี้ยโดนเต็มเต็มไอ้เหี้ย
กูซื้อมาแล้วมันอยู่ไหน
เอ๊ะเรียกอื่นคนเงือบปะ
อย่า อย่าเฮ้ยนี่เหรอ
เฮ้ยเนี่ยที่ตีละหอดอันนี้เหรอ
เออเนี่ยแหละ
มันน่าจะมี cooldown
อันนี้มี cooldown เว้ยเวลากดมันจะดึงคนมาที่ยานเนี่ย
เชี่ย เฮ้ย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 
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ย
เห็นไหม
เฮ้ย
นั่นแหละตามนั้นโอเคป่ะป่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวถ้าพิมพ์ชื่อกูไม่ใช่ว่าตาย
เฮ้ยของหายเหรอ
ไม่ต้องพิมพ์ชื่อไม่ต้องพิมพ์ชื่อแค่มองอยู่มองใครสักคนมอง
ก่อนเนาะ
เฮ้ยไม่เพื่อน
คนที่มึงมองอยู่อะเซฟแล้วกดปุ่มนี้เห็นปุ่มนี้ป่ะเนี่ย
ของหายเหรอ อ๋อไม่เว้ย
อืม
กดปุ่มนี้เว้ยคนที่มึงมองอยู่แล้วกดปุ่มเนี้ยมันจะดึงกลับมาที่นี่
เอาคนที่มองที่อันเนี้ยนะ
ดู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 
ใช่เว้ย
ดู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 
ซื้อก่อนเลย เนี่ยขอลองเล่นอันนี้หน่อยซื้อมาละ
อืมอะไรวะ
Signal Translator เว้ยตัวนี้เป็นตัวที่ โคตรของโคตรโคตรจะต้องใช้มันเว้ย เซฟ
อืม
มันจะมีไอเนี่ย กดคำว่า alter มันจะมีคำว่า transmit ให้มึงเขียนคำว่า transmit แล้ว space bar แล้วก็เขียนด้วย message ที่มึงจะเขียนเช่นว่ามึงบอกไอเลขไอถ้ามึงเขียนว่า transmit แล้วเว้นแล้วบอกว่า back คือพวกเราต้องออกมากันให้หมดเพราะไอเซฟมันเห็นว่ามันแย่แล้วอะไรเงี้ยกลับมาอะไรเงี้ย
ยังไงนะพี่ขอคำ
อ๋อ
สมมติว่าแบบวอลเราพังอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
อธิบายอีกที
มึงกดเข้าไปก่อนจะได้เห็นภาพเห็นคำสั่ง
เนี่ย
transmit ไหมคำสั่งนั้นอะ transmit แล้วก็ space bar แล้วก็เขียนด้วยคำว่ามึงจะพูดว่าอะไรแล้วก็ แค่นั้นเลยมันก็จะส่งคำสั่งมาแบบเต็มจอพวกกูเลย
ผมจะพิมพ์ทานสมิธแล้วก็คำว่าชิปหายแล้ว
KUI
ไม่มันพิมพ์ได้แค่ประมาณ 5-6 ตัวเองมั้ง มาออกมาเดี๋ยวกูจะพาไปดาวไอ้นั่นโหดๆละ มาสิ อุ๊ยซื้อของเยอะเกินไปได้ไหมเนี่ย500โอเคเพื่อนเดี๋ยวไปฟาร์มไปฟาร์มมันอีกดาวหนึ่ง กูน่าจะขายนะไอ้ป้ายเฮียเนี่ย นี่ไอเซฟโยกหน่อย
อืม
โยกอะไรพี่
โยกวิทย์อะโยกวิทย์ลงดาวให้หน่อย
ได้เลย
อืม
วิทย์ลงดาววิทย์ลงดาวไม่ใช่ไม่ใช่
อ้าว <laughs>
อย่าลืมวิธีใช้ไอ้เครื่อง teleport นะมันจะ tele คนที่มึงมองอยู่
นี่เหรอดาวไททันหรือว่าดาวอะไรวะ
ไม่นี่ดาวธรรมดาก่อนไม่มีตังค์ไปหาตังค์เพิ่มก่อน
เยลโล่
อ่า โอเค
โหล
ว่าไงเล่
มันมีป้อมปืนว่ะพี่
เดี๋ยวรอไอ้นี่รอไอ้เซฟไป
ขวามือ
ช่างเถอะตอนนี้พวกเขาโอเคอยู่
ปิดให้ วางไว้ข้างหน้าก่อนก็ได้ไอ้เลขของเต็มแล้วเหรอ
ใช่แล้ว
ได้พี่ฝากนี่หน่อยดิ ไฟฉาย
ตอนนี้พี่บูมสอนอยู่คนเดียว
เอ้ยเดี๋ยวไปให้บูมดีกว่า
ของผมเต็ม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ตัวอะไรก็ได้มาเหอะยกเว้น <laughs> ฟาร์เมอร์แมนนะ ไอ้บูมอยู่ไหนอะ
ตรงไปพี่ตรงไป ไปแล้วอยู่ทางขวาจะมีของชั้นหนึ่งทางขวา
ปิดสิ
พี่บูมมีมอนมามีมอนมา
อุ้ยคอยเฮด
สองตัวพี่สองตัวเลย
ตัวอะไรอีกพี่บูมต้องออกข้างนอกแล้วมั้งน่ะพี่บูม พี่บูม ไอ้เหี้ยเอ้ย
พี่บูม
ไอ้
มันคือคอยเฮดด้วย
ไอ้เหี้ย
ว่าเลย
เข้าใกล้มันไม่ได้หรือเปล่าเอาได้นี่หว่า
ไม่มีคนเข้าไปช่วยมองอะพี่เมื่อกี้มีคนเข้ามาแล้วมันก็ได้ไป
พี่หันหลังแล้วพี่ต้องออกอ่ะ
จะบอกนะว่าคอยเห็นสองตัวเลย
พี่ฆ่าอีกตัวหนึ่งไปแล้ว
คอยเห็นสองตัวอย่างนี้ไม่เอา
ทัมเปอร์ตัวเดียวแต่พี่ฆ่าทัมเปอร์ไปแล้ว
ตอนนี้ทุกคนกำลังกลับมาที่ยาน
กูกำลังกลับไป โอ้ยมันหนืดโยกเลย
ขึ้นเลยวะ
โยกขึ้นเลยโยกขึ้นเลย เอวะ
เยโด
ไอ้เหี้ยถ้ากู ขี้กังวลอย่างนี้กูเจอเกียนนั่นน่ะดิ
ใช่มึงเคยเจอผีเด็กไหมมึงเป็นคนขี้กังวลบ่อย
แย่แล้วว่ะ
ๆยังไม่ได้ใช้มึงเราไม่ได้ลองใช้คำสั่ง transmit เลยนี่เซฟ
อืมยังเลย
เดี๋ยวอ่ะโยกวิทย์เลยเดี๋ยวเราลงไปอีกรอบนึง let's go น่าจะ
แดนชิปเลยเหรอ
แลนเลย พี่เลือกดาวให้ละ <coughs> ดาวนี้ storm นะมีฟ้าผ่า สบายว่ะเล่น
อืม มัน
เราเริ่มชินกันแล้วเราเลยแบบเร็วมากเลยตอนนี้ไป let's go
อุ้ย
ด้วย
ไม่ได้สั่งของอะไรไปได้เลย โมเชปอป โมเชปอปอโมเชเปปอ
ไม่มีเลยพี่
ตรงเนี้ยบูมมันจะมีมอนเดือดเยอะเว้ยกูเลยไม่มา
เอาละเราป้อมปืน
กูมาไม่สนโลกไม่สนอะไรนั้น
ป้อม ปืน
ปิดดิเซฟปิด
อยู่มาไหน
มาบูมา ปิดดิเซฟปิดดิเซฟ
ฮัลโหล
กูไงเอากูกับยาน
โอเค
เออ ทำไม่ทัน อืม
ไอ้บู ไอ้บูตายแล้วไอ้เหี้ย
<laughs>
ไอ้เหี้ยบูตายแล้วปิดป้อมปืนได้ป่ะป้อมปืนได้ป่ะ
เอาละ ไม่ได้ปิด
อ๋อเดี๋ยวปิดตัวนั้นดิ
ไม่ทัน อ่ะพี่ปิดเลย
ที่ปิดเลยอะไรมึงต้องปิดมึงเป็นคนเล่น terminal เล่นแม่งโคตรโคตรชิลอะดูดิแม่งเล่นเพลินมากเลย ไม่กลัวเฮีย
มีอาวุธไงพี่ อะไรอะ
นี่ไง transmit ไง
บูมเจ็ต อ่ะแล้วไอเซฟจะเอาเลขกลับมาหรือเปล่า
มันถ้ามันกลับมามันจะกลับมาแค่ตัวของมันจะไม่มาด้วย
อ้าวเหรอ
เออหรือเปล่าไม่รู้ต้องลอง
ฮัลโหล ฮัลโหลใครอ่ะ
ดีเว้ย ไอ้บูมตายแล้วเล่รู้ใช่ป่ะ
เออเห็นอยู่
ไอ้เหี้ย
ไอโซซอรี่คนเล็กอะไอ้ เฮ้ยพี่ดับของพี่บุ๊ค
ไปขึ้นกันเลยนะ
แป๊บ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  เล่ฟังพี่นะ เดี๋ยวเล่เตรียมปิดประตูนะเว้ยโอเคป่ะ
ทำไมวะ
เดี๋ยวรอพี่แป๊บ
อ๋อโอเค ไอ้เหี้ย มาแล้ว พี่บูม ได้เปล่า
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
อย่าละ
โอ้ยโอ้ย มึงจะตอดกูได้อีกเหรอวะ
เป็นยังไง
ยังไงพี่
เป็นยังไง
ไม่ตายง่ายจังครับน้อง
กี่เอ้ยตอนนี้ได้เท่าไหร่ละ รวมอะ
อืม
รวมหมดได้เท่าไหร่
ก็ น่าจะมากกว่า300นะพี่ เออ 390ถ้าผมสแกนเมื่อกี้
โอเค งั้นเดี๋ยวโควต้ารอบนี้เราขายแบบหมดเลยแล้วเราไปดาวโหดเลยโอเคป่ะ
โอเคพี่
โอเคไปเดี๋ยวเช็คดาวก่อน ดาวที่เราจะไปรอบนี้คือ มีน้ำท่วมกับ storm อยากไปไหน
น้ำท่วม
โอ้ย เป็นที่อะไรประตูอะ
อืม
Let's go ว่าไงเจออะไรบ้างอ่ะโอ้เยอะแล้วเนี่ย
เอเล่ เอเล่เล่โคตรเหี้ยเลย
ของผมเต็มมือแล้วอ่ะไปแล้วเด้อ
เออยกไปได้ยกไปได้
ระวังสะพานพังนะ
ทางนั้นประชุมกันว่ายังไงครับ
ตอนนี้ยังปกติยังไม่เห็นอะไร
โอเคพี่
มืดชิบหาย
โอ้ยเฮียเก็บเฮียไอ้สัตว์ กูเหยียบดินแล้ว กู
ไอ้
เดี๋ยวผมระวังนะพี่
ตาย
บูมได้ข่าวเลยไหม
ไอ้บูมสะพานพังใช่ไหม
จะวิ่งเข้าไปหันขวาจะพี่ระวัง
เออมึงได้ข่าวเลยไหม
อืมกูบอกแล้วว่าระวังสะพานพังไอ้สัตว์
พี่ข้างหน้าพี่เลย
ไอ้ที่ตายไปแล้ว
มันอยู่อ่ะ เอ๊ะเอลลี่ตายแล้ว
ตายแล้วเล่ตายแล้ว
ใช่เลยกูรู้เลยเฮียกูเห็นมันตกน้ำต่อหน้าต่อตากู
ตายได้ไง เฮ้ยข้างหลัง
เฮ้ยบุ้ม
มีข้างหลังมีอะไรตาม
มองเฉยมองเฉยแล้วมองทางอื่นเลยมองเฉยแล้วมองทางอื่นไอ้บุ้ม
มาแล้ว
ไปจ้องมันไอ้สัตว์นำกูทางออกทีดิ
พี่บูมสองโดนแบ็คเฮดแดกไปแล้ว
<laughs>
แบ็คเฮดไม่ต้องช่วยเพื่อนที่ไหน
ทำไมเสียงมันกระตุกเหมือนกันวะ ไอตัวแบ็คเคนน่ะ มันต้องมองแล้วมองทางอื่นเลยไอ้บูมไม่มองค้างมันเลยโกรธ
โดนชุดไปเลยผมเห็น
พี่เอาเพิ่มกัน สวัสดี เอายานขึ้นเลย
ไม่ได้ไป เล่ตายได้ไงวะใครผมไม่รู้จริงๆอะ
ไอสะพานหักตอนสุดท้ายถึงดินปุ๊บสะพานหักพอดีแล้วจมน้ำตายไปเลย
เว้ยเอ้ย
นั่นแหละ ไอ้บูม
กูหันหน้าทางอื่นแล้วมันก็มาแดกกูอยู่ดีเว้ย
ไม่เห็นมากินกูเลยกินมึงคนเดียวนะ
น่าจะเข้าเฟสที่มันโกรธไปแล้วพอดีมั้งก็เลยเข้ามาฆ่าเลย
เออกูหันตอนมันโกรธพอดีมั้ยน่าจะ
ถ้ามึงได้ยินเสียงมันคำรามแบบ กดละ
เลยเว้ยนั่นหมายความว่ามึงตายละ
มาช่วยกันขายของเลย ประมาณ386 บาท เอาไปโอ้ยไอ้เหี้ยเจ็บ
โอ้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 แย่แล้วแย่แล้วแย่แล้ว
เกือบตาย
เอ้า
<laughs> ว่า
เฮ้ย
What the fuck
มือลั่นไอ้เหี้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราเอาศพเขาไปขายกันดีกว่า
ขาย เราขายหมดเลยปะ
ขายหมดเลยขายหมดเลย
306เราไม่เท่ากัน
งับอุ้ย
ไม่
ยืดเลย
ตัวแตกใน EA
โอเคเว้ย กลับถิ่น
เป็นเหี้ยอะไรสัตว์
เราลั่น
ตายเลย
ชีวิตพี่มีราคานะพี่บูม
โยกัปตัน
ได้ตั้ง5 บาทอะ
เฮ้ยเดี๋ยวมันบอกค่าไอ้นี่
เอาไป
มึงรู้ไหมว่า
256เลยอะ
มึงขายกูได้5มันหักค่าเงินเดือนอะ250
เฮีย ยิมดักโหดจังวะพักก่อนเปล่า
เออ
หรือว่าเตรียมตัวไปไททันใช่ไหม
กี่ทุ่มแล้วอ่ะ
เออ
อืม
โอ้ย 4 ทุ่มแล้ว
ได้ มาเลยมาดูกันว่า part หน้าจะไปไททันกันได้หรือเปล่าเจอกันใหม่ใน part หน้าครับ
อืม
เย่